ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตาม เรื่องเล่า ที่เป็นเลขคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใด ให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะ ก็ไปติดตามรับชมรับฟัง เลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อป๊อบสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ค่ะพ่อป๊อบค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขกับพ่อป๊อบอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็มาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นสิฝันหรือว่าสิได้เลขคำนวณตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะเป็นจังไดคุณพ่อรอบนี้ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ ได้
ค่ะ
ได้หางเดียวคือเก่าหลายเฮ็ดหางเดียวคือเก่า
โอ้หางเดียวอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นสูตรคำนวณบ่คุณพ่อ
เป็นสูตรคำนวณ
ค่ะ ได้ตัวใดเนาะค่ะ
งวดนี้ได้สิบแปดเลย
โอ้ ได้สิบแปดตัวเดียวเลยบ่คุณพ่อ
แล้ว ตัวรองมันก็ สิบสี่
อืมลองสิบสี่เนาะ
แม่น
เด่นสิบแปดบ่
แม่น
ค่ะ
สิบสี่
ถ้าวิ่งก็ วิ่งแปดกับหนึ่ง
วิ่งแปดกับหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะ ส่วนมากมันจะ เป็นเลขวิ่งส่วนมากหลายมันจะเขาเป็นเลขวิ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าเฮามักตัวใดเฮาก็คือว่ามันเด่นหนึ่งกับแปดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เสียบใส่ได้
โอ้ค่ะ
แบบว่าเออเฮามักเก้าเฮาก็ซื้อสิบเก้า
สิบแปด
แต่ว่าเด่นเด่นนี่มีแปดมีหนึ่งล่ะเนาะ
มีแปดกับหนึ่ง
เป็นวิ่งแปดวิ่งหนึ่ง
แต่ว่างวดนี้ได้ยินว่าดับสามมันแม่นบ่คุณพ่อ
เลขดับสามบ่เคยฮู้นำเขาเลขดับเพราะว่าเลขบ่มีดับ
อ๋อ
เว้นแต่มันเป็นเลขวันมันมาได้ทุกอย่างเพราะว่า
มาได้ทุกโต
เลขมันมันแล่นตลอดเด้มัน
ค่ะ
เขาว่าดับตัวนั้นตัวนี้บ่แม่น
ค่ะ
เขาก็ว่ากันไปสิ
มีโอกาสมาได้คือกัน
มาได้คือกัน
อืมค่ะค่ะ รอบนี้นี่สิบแปดตัวเดียวคุณพ่อคือสิสิเน้นสิบแปดเนาะ
สิบแปดตัวเดียว เน้นสิบแปด
รองมากก็คือสิบสี่
สิบสี่
อืมค่ะ
แต่ซื้อสามตัวก็สี่หนึ่งแปด
สามตัวกับสี่หนึ่งแปดเนาะอ๋อค่ะค่ะ
สี่หนึ่งแปด
เป็นจังไดคุณพ่อรอบนี้บ่ฝันบ่
ฝันมันก็จำบ่ได้หูเมื่อมาก็ซ้ำบ่ฝันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวคิดว่าสิจำได้ลุกมาก็
อืม
ค่ะ
ลงไปเลย
แต่ว่าก็
จักมันเป็นอีหยังกูมื้อบ่บ่จัก
ค่ะ ก็
แต่กี้จำฝันความฝันดีเลย
ก็เลยอาศัยเอาแต่เลขสูตรคำนวณนี่ล่ะ
เอาแต่เลขสูตรคำนวณ
ทุกงวดทุกวีคเนาะคุณพ่อเนาะ
ทุกวีค ทุกวีคทุกงวด
แต่ว่าเลขคำนวณของพ่อป๊อบก็น่าลุ้นเนาะเพราะว่าของเพิ่นนี่มีบ่หลายตัวเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด่นๆเลยก็คือสิบแปด สามตัวก็สี่หนึ่งแปดนี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะโอ้
ครับ เล่นซ้ำนี่
ค่ะ
หาเบิ่งลอตเตอรี่หาเบิ่งพวกนี่ล่ะถ้าเล่นเลขวิ่งก็
วิ่ง คันสิวิ่งนี่ก็คือวิ่งแปดเลย
คือวิ่งแปดนักไปเลยถ้า
อืม
สำหรับเลขวิ่งนะ
ค่ะลองลงมาก็
แปดกับหนึ่งนี่ก็คือ
บางครั้งมานำกัน
มานำกัน
บางครั้งก็ติดมาเลย
บางเทื่อก็มาสิบแปดเลยตรงๆไปเล้ยแบบศูนย์สามแบบนี้ล่ะมันมามันสิเข้าเข้าตรงไปเลย
โอ ค่ะค่ะ
อื
ค่ะ
แต่ว่าก็คือว่าซื้อวิ่งกันไว้ทีนะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ตัดเป็นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับใส่หันละหมุนใส่ในหันละ
อื ม
ค่ะ
ผู้มักแปดสี่ก็ซื้อแปดสี่
ค่ะ มีโอกาสมาได้ทั้งบนและก็ล่าง
ครับ
โอ
เพราะว่าหมุนได้ทั้งล่างทั้งบน
้ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขามันก็สิเข้าทั้งล่างทั้งบนเทื่อก็สิเข้าแต่บน
อื
ค่ะ
ม ค่ะ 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 มักสิบแปดเนาะคุณพ่อเนาะ บ่ฝันหยังเลย เจ้าที่เจ้าทางก็บ่มาหาเลย
บ่ อืม
<laughs> ค่ะ
คันสามตัวนี่ก็เมียนไปเลยสี่หนึ่งแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับเมียนไปเลยครับ
ค่ะ
หาซื้อไว้ลอตเตอรี่
ลูกลูกสาว
สี่
ติดตรง
บ่ฝันอีกบ่คุณพ่อลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นก็บ่ฮู้หรอกครับบ่ทันได้ได้ติดต่อนำเพิ่นอยู่ติดต่อกันอยู่
อืม
ค่ะ เพราะว่าน้องน้องป๊อบเนาะ
เพราะว่าครับ
น้องป๊อบแม่นบ่เพิ่นฝันแม่น
เพราะว่า พ่อบ่ได้พกโทรศัพท์จักเทื่อนะบ่ได้หัวซ่ากับ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ม่วนนี่นะ
ค่ะ
มีแต่แม่บ่
มีแต่ให้เขาคุยกับแม่แล้วก็แล้ว
ส่วนมากเพิ่นสิติดต่อแม่เนาะค่ะ
อืม ทุกเทื่อเพิ่นก็ฟันแม่นเนาะน้องปอบปอบเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะฝันแม่นโทรมายามใดแม่นทุกงวดคันมาเว้าให้แม่ฟังเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นฝันเพิ่นก็สิโทรมาบอกโลดว่าเพิ่นฝันเพิ่นสิ
อืม
อืม
ค่ะ
บอกแม่เพิ่นก่อน
ค่ะ
ค่ะ
<coughs> ถ้าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็สิบ่โทรมาเลย
ค่ะ
สิเป็นแม่หูก่อนแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
อืม
จั่งใดก็รอติดตามคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางก็บ่มาเลย แต่ว่าเลขนี่มักสิบแปดแฮงกว่าหมู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะสิบแปดนี่เน้นๆไปเลยเนาะ
เน้นเลยล่ะ
ค่ะ เลขเกี่ยวกับทะเบียนรถก็บ่ฝัน
บ่บ่บ่
สุดนั่นเนาะคุณพ่อเนาะงูแล่นตัดหน้าเนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ
แล่นตัดหน้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมิดอยู่คือเก่าอยู่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็เป็น
ยังมิด ยังบ่ทันได้พ้อเหตุการณ์หยังอยู
ค่ะ
่
ตัวนั้นเหตุการณ์จริงเนาะ
เหตุการณ์จริงค่ะ
แม่นค่ะ
ตัวนั้นมันเหตุการณ์จริง
ค่ะ นั่นเทื่อก็
เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง
นั่นเทื่อก็พ่อเงินปลิวมาเพราะว่า
ค่ะ
พอเงินปลิวมาเบิ่งเลขในเงินก็ถูกเสยเนาะคุณพ่อเนาะ
คือคือ
ค่ะ
ก็ถือว่าพ่อเพิ่นดวงเฮงเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นคนดวงเฮงผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ฟันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะ ค่ะ
จังใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
ตัวเลขที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในรอบนี้ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขคำนวณหลายๆอาจารย์ที่ไปติดตามมาเนาะเลขคำนวณนี่ส่วนมากนี่สิมีบ่ต่ำกว่าสิบโตหรือว่ายี่สิบพุ่นละเนาะคุณ
โอ้ แม่
ค่ะค่ะ
พ่อเนาะ
แม่นอยู่
สิไล่มาเลยเป็นหน้ากระดาษเลยก็มี
เขาสิไล่ ครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขคำนวณของพ่อป๊อบนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่
บ่หลายเนาะ
น้อย ค่ะน่าลงทุนเนาะคุณพ่อเนาะจังใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ที่ลงทุนหลายได้ลงทุนได้
เนาะ ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อ
หาทุนซะก่อน
บางเทื่อเขาทุนหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะทุนหน่อยเฮาก็
ครับ
ผู้
ต้อง
ผู้ทุนน้อยก็ซื้อได้เนาะเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าบ่หลายตัว
ค่ะ
ตีเป็นเลขสามตัวก็จับเอาอยู่ในนี้
ค่ะ
สำหรับผู้มีเงิน ร้อยเงินหยังก็เล่นได้ตัวละสิบละซาวบ่ได้มันบ่ได้ว่าหลาย
ค่ะ ค่ะ
แต่คือเลขสิบแปดนี่คือเลขของข่อยนี่บ่ต้องกลับครับซื้อบนล่าง
โอ้แบบบ่ต้องกลับเลย
แบบบ่ต้องกลับ
อื
เออ
มค่ะ ค่ะ
สิบสี่ก็คือกัน
ค่ะ
แล้วสิบสี่กับสิบสี่เลย
สาม ครับสิบสี่เลยครับมัน
อื
ค่ะ
คือว่าถ้ากลับแล้วมันมันบ่ไหวเลยมัน
มบ่ต้องกลับ ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือบ่ต้องกลับ โอ
บ่ต้องกลับ
้
คือกันก็ซื้อเลขวิ่งน่ะซื้อล่างซื้อบนก็
อืม
แต่ว่าสูตรนี่ได้ยินว่าพ่อป๊อบนี่เพิ่นกลั่นกรองใช้เวลาเฮ็ดมานี่โดนเติบเดะ
คือพ่อ
ค่ะ
เป็นสิบยี่สิบปีพู้นเดะซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดสูตรนี้ออกมาได้เนาะคุณ
คือว่า
อืม
พ่อเนาะ
เฮาเงินหน่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอากระบองแหลกสร้างเนี่ยเฮาต้อง
ค่ะ
คำนวณแล้วคำนวณดีต้องว่าไงมันเบิ่งแต่ละปีคำนวณมาแล้วมันเข้าดูบ่เข้าพอสิบเทื่อยี่สิบเทื่อบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หรือเลขวิ่งนี่มันเข้าเก้าเทื่อสิบเทื่อเฮาเฮาจังค่อยเล่นมันเล่นได้เฮาจึงเล่นถ้าเล่นบ่ได้คือบ่เล่นนี่ผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คำนวณมายี่สิบกว่ากว่าสามสิบปีคือว่าถ้ามาก็มาตรงเลยครับสิบแปด สิบสี่เลยเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อมีเงินสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็เล่นได้เล่นหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีเงินก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักคู่สองคู่
ค่ะค่ะ ค่ะก็ให้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลาก
ค่ะ
ครับ
กินแบ่งเนาะค่ะเนาะ
ซื้อแนวทางสลากกินแบ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยเฮาก็ต้องมีใบหนึ่งสองใบพกไว้นำเขา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ แม่น
พอได้ลุ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสูตรคำนวณของลุงพ่อปอบก็มีเท่านี้เนาะ
ครับมีเท่านี้ครับ
ค่ะ ก็ก็ขอขอบคุณสูตรเด็ดๆดีๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับเบิ่งกันเนาะค่ะ
ครับ ถ้าผู้มักวิ่งก็วิ่งเบิดกูตัวเลยทั้งสามตัววิ่งได้เบิด
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพื่อนกะหนึ่งสี่หนึ่งแปดค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งแปดเพิ่นวิ่งเนาะค่ะ วิ่งแปดวิ่งหนึ่งเนาะค่ะ วิ่งแปดวิ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมกะสี่หนึ่งแปดค่ะ สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่าให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของพ่อป๊อบเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ